สวัสดีความรู้ของเก่ากับผม Dream service วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแกะทีวีขายนะครับทีวีลูกนี้จอประมาณ 20 นิ้วนะฮะที่เราจะแกะขาย ก็หลังจากที่วัดเสร็จนะครับ ก็มาแกะน็อตสกรูเป็นสกรูหัวแฉกที่ตัว ฝาครอบนะครับฝาครอบเครื่องด้านหลังนะมีน็อตไม่กี่ตัว หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็เอาทีวี 20 นิ้วมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเผื่อเป็นอีกหนึ่ง ยังไงล่ะ อีกหนึ่งตัวเปรียบเทียบนะครับ ถ้าหาก ใครที่คิดจะทำแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะ เครื่องเท่านี้เท่านี้นะจะซื้อในราคาประมาณเท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุนสำหรับสายแกะนะฮะสำหรับ ของเก่ามือใหม่นะครับ ก็ควรดูเอาไว้นะครับ แกะออกมาแล้วนะส่วนบอร์ดตัวนี้นะฮะเราก็จะแยกออกมาในพวกสายไฟนะถ้าหากเราจะขายพร้อมบอร์ดเลยก็ได้นะครับ ถ้าหากใครจะตัดแยกขายอีกต่างหากก็ได้ ไม่ เขาไม่ซีเรียสนะครับเรื่องนี้ อ่ะต่อมาก็มาแกะขดลวดนะครับพอแกะขดลวดออกเสร็จก็จะแกะจอแก้วออก ไอ้จอแก้วตัวนี้นะครับ เวลาเราแกะเนี่ย ต้องระวังนะอย่าให้อะไรหล่นไปโดน ตัวจอเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะทำให้จอระเบิดได้ จะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย แต่มันก็ไม่แตกง่ายๆนะแต่ถ้าหากโดนแล้วก็ โดนผิดจุดเนี่ยมันแตกง่ายเลยนะครับ จะบอกให้ เคยครั้งหนึ่งนะครับ มีเหล็ก หล่นทับนะตอนแกะนี่แหละ ก็ทำให้จอระเบิดปึ้งออกเลยนะ อันตรายมาก เราแกะแยกนะครับ อะไรที่เป็นเหล็กนะแกะออกจากพลาสติกแข็งออกให้หมดเลยนะ อย่าจงไว้ อย่าจงไว้เพิ่นว่าดิ อย่าเก็บไว้นะครับ <laughs> เนี่ยฮะ <coughs> วิธีการตีจอแก้วนะครับ หากระสอบมารองให้ดีนะใส่เข้าไปในกระสอบแล้วตีไอ้ตรง จอด้านหลังนะไอ้จอที่มันนูนออกมาตรงที่มันติดกับขดลวดให้ตีตรงนั้นนะครับ อย่าไปตีต่ำกว่านั้นนะเพราะมันจะทำให้จอมันระเบิดนะ เวลา ตีเวลาเคาะก็ค่อยๆเคาะด้วยนะครับ อย่าเอาไปตีลงทีเดียวเลยนะ ป้องกันอันตรายนะครับ แกะพวก อันนั้นออกให้หมดเลยมันก็เหลือจะเหล็กบางนะครับ ทีนี้เราก็จะมา แกะ มาทุบเอาตัวขดลวดออกนะขดลวดดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็น ลวดมีเนียม ลวดมีเนียม แบบนี้แหละนะ อันนี้สำคัญเลยบางคนเนี่ยไปซื้อมาหวังแต่ได้จะทองแดงนะครับ มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ บางตัวมันก็เป็นลวดมีเนียมนะครับ เดี๋ยวผมจะขูดให้ดู แกะออกก่อน หลายเครื่องด้วยกันที่เราแกะออกมาแล้วก็เจอทองแดงนะ แต่ก็มีนะครับ มีเหมือนกันที่เราแกะออกมาแล้วจะเจอกับลวดมีเนียมนะ ต้องระวังนะครับ เวลาไปซื้อเอาราคาปานกลางให้ดีที่สุดนะ อย่าไปซื้อเยอะเกินนะครับ อย่าไปซื้อเยอะเกิน เอาเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ด้วย ป้องกันเราเจ็บด้วยนะ แกะขดลวดออกมา นี่ฮะ ตอนที่ผมจับอยู่เนี่ย ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าขดลวดมันเบามาก มันเบาแบบไม่เหมือน เบาและก็อ่อนนะครับ ไม่เหมือนไอตัวทองแดงนะฮะ เราจะตัดออก วิธีการทุบการแกะก็ตามในคลิปเลยนะครับ ดูแล้วก็เอาไปทำเองได้เลยสำหรับมือใหม่ ลงมือ เดี๋ยวเอามีดมาขูดให้ดูนะครับ ปึ๊บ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  ขาวจั๊วะเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ขาวจั๊วะเลย แบบนี้เป็นลวดมีเนียมนะครับ ขายเป็นลวดมีเนียม เนี่ยฮะ ขาวจั๊วะเลย ต้องระวังสำหรับคนที่จะไปซื้อ อย่าคิดว่ามันจะมีทองแดงเสมอไปนะครับ เพราะเครื่องทุกวันนี้มันมีมีเนียม <laughs> มันมีมีเนียมเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะ ดูยากนะครับ ดูยาก ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าจะเก่าแค่ไหนนะครับ เวลาท่านไปซื้อ เขาไม่ให้แกะดูนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตีราคาเยอะนี่ฮะ อันนี้ก็ขาวจั๊วะเลย มันจะมีไอตัวสายสีดำนะครับ ที่มันหุ้ม เป็นสายหุ้มจอแก้วอยู่ นี่เส้นตัวนี้สายสีดำตัวนี้ อันนี้มันก็เป็นตัวมีเนียมเหมือนกันนะ ขาวจั๊วะเลย ผมขูดดูแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะมาชั่งให้ดู สีแข็งได้ 2.6 โล เหล็กบางได้ 1.8 กิโลนะฮะ ส่วนบอร์ดผมจะเอาชั่งกับรวมกับสายไฟเลยนะครับ เพราะมันนิดเดียวเอง บอร์ดได้ 1 กิโลนะครับ ต่อไปก็เป็นมีเนียม มีเนียมได้ 0.1 กิโลหรือประมาณ 1 ขีดนะครับ 1 ขีด เดี๋ยวไปชมการสรุปกันนะ ราคา เรามาสรุปนะ ปิดท้ายกันนะครับ หลังจากที่เราคัดแยกออกมา แล้วก็ชั่งตาชั่ง แล้วก็ตีราคาออกมาเรียบร้อยนะ นี่คือราคานะครับทั้งหมดนะ นี่คือราคาทั้งหมดที่เราจะขายได้สำหรับเครื่อง โทรทัศน์นะครับทีวี20 นิ้วนะประมาณ 20 นิ้วเนี่ยฮะ พลาสติกนะครับตัวพลาสติกแข็งเนี่ยได้ 2.6 กิโล คูณ 4.5 นะครับโลละ 4.5 เท่ากับ 11.7 เหล็กบางได้ 1.8 โล คูณโลละ 9.5 ได้ 11.1 เอ้ย 17.1 บอร์ดนะครับบอร์ดผมชั่งกับตัวสายไฟเลยนะ <coughs> เพราะมันนิดเดียวเอง ได้ 1 กิโลนะครับโลละ 5 บาท บอร์ดขยะโลละ 5 ก็ได้ 5 บาท ส่วนลวดมิเนียม ได้ 1 ขีดนะครับ 0.1 โลหรือ 1 ขีด โลละ 35 ก็ได้ 3.5 บาท ยอดรวมทั้งหมดนะครับ 37 บาท 37.3 บาท ก็จะประมาณนี้สำหรับราคาเครื่อง ทีวีนะครับขนาดประมาณ 20 นิ้วนะขนาดประมาณ 20 นิ้ว แกะออกมาแยกขายแล้วก็ได้ประมาณนี้ส่วนราคา เราเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะแต่ละพื้นที่ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งราคาแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พอจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะไปซื้อโทรทัศน์หรือทีวีเอามาแกะนะครับสายแกะต้องดูนะถ้าไม่อยากขาดทุน ไปซื้อเครื่องมาราคาแพงๆนะครับ แล้วเอามาแกะเนี่ย ถ้าหากดูไม่ดีนะครับขาดทุนแน่นอนนะเพราะว่าของแกะต้องยิ่งดู ต้องดูให้ละเอียดนะครับมันถึงไม่ขาดทุนนะสำหรับของแกะ ผมจะบอกอยู่ว่า บางคนนะอาจจะมี <coughs> หลายคนไปเห็นมาก็ไปซื้อเครื่องแพงมาไม่จำเป็นว่าเอามาแกะแล้วมันต้อง ได้ราคานี้นะครับผมต้องเน้นย้ำว่าอันนี้ผม สื่อให้ถึง สื่อให้สายแกะนะครับ มาเห็นนะว่าเราแกะออกมาแล้วได้เท่านี้เท่านี้นะไม่ใช่เอาไปเปรียบเทียบกับ ราคาช่าง ของร้านซ่อมนะครับ บางที่ มันเป็นร้านซ่อมเขาซื้อไปเพื่อที่จะเอาไปแยกอะไรนะครับแยกอะไรแล้วก็เอาไปขายถ้าทำแบบนั้นก็ดีนะครับดี มันได้เงินเยอะนะได้เยอะแน่นอนนะครับถ้าหากท่านซื้อทีวีมือสองไปแล้วไปทำอะไรมือสองขายนะอะไรเชียงกง มือสองของทีวีขายแบบนั้นก็ได้ดีเหมือนกันนะแต่ท่านต้องหาแหล่งขายให้ได้ก่อนนะ แต่ถ้าใครไม่อยาก ยุ่งยากนะ ก็เอามาแกะเลยนะครับก็จะได้ตามนี้ เวลาเราไปซื้อนะก็ควรซื้อต่ำกว่า 37 บาทนะ กะเอานะครับกำไรจะเอามากเอาน้อยก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ท่านแล้วแหละสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าหากถูกใจสายแกะก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆอะไรผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันใน EP หน้าสวัสดีครับ